ปฏิบัติการ หกหก แบรนด์ดังดีลปังทะลุโลก
กัปตัน แบรนด์แท้ถูกสุดใน Shopee ว้าวแจกโค้ดลดแรง ส่งฟรีหกโค้ด
ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ถึง หก มิถุนายนนี้ ตัวจริงอันดับหนึ่งของนักช็อป
ที่ห้องประชุมสีชมพูอาคารสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ ศาสตราจารย์วิจัยดรชุติมาเอี่ยมโชติชวลิตผู้ว่าการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือววกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปรีชาศรีเรืองฤทธิ์รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ลงนามบันทึกความร่วมมือว่าด้วยการส่งเสริมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาเชิงพื้นที่ในจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตชุมชนและสังคมสู่ความยั่งยืนโดยมุ่งเน้นการวิจัยและพัฒนาด้านเศรษฐกิจสังคมและทรัพยากรธรรมชาติของจังหวัดเพชรบูรณ์นับเป็นการบูรณาการความร่วมมือเพื่อสนองตอบการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ชาติและนโยบายของกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวที่ต้องการส่งเสริมการนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมไปช่วยเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับภาครัฐและเอกชนโดยเฉพาะในด้านการเกษตรจุลินทรีย์อาหารและเวชสำอางรวมทั้งการบริหารจัดการทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพโดยมีนายชัยสิทธิ์ชัยสำริดผลนายอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นายสายันตันพานิชรองผู้ว่าการด้านยุทธศาสตร์และจัดการนวัตกรรมสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรการคุ้มทรัพย์คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์พร้อมด้วยผู้บริหารบุคลากรทั้งสองหน่วยงานร่วมเป็นเกียรติในพิธีผู้ว่าการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยกล่าวว่าสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยและมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ดำเนินงานร่วมกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มุ่งเน้นการพัฒนาตามนโยบายเศรษฐกิจ บี ซี จี ได้แก่เศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียวหรือ Bio Circular Green Economy เพื่อนำนโยบายของรัฐบาลมาปฏิบัติให้เห็นผลเป็นรูปธรรมดำเนินการให้มีการใช้ประโยชน์ทรัพยากรของจังหวัดเพชรบูรณ์อย่างคุ้มค่าการลดของเสียการนำมาหมุนเวียนใช้ใหม่เพื่อสร้างและรักษาไว้ซึ่งเอกลักษณ์หรืออัตลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ตามธรรมชาติร่วมมือพัฒนากำลังคนด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีพัฒนามาตรฐานห้องปฏิบัติการด้านการวิเคราะห์ทดสอบและโครงสร้างพื้นฐานเพื่อนำไปสู่การพัฒนาผู้ประกอบการในพื้นที่กระตุ้นให้เกิดการนำรายได้คืนสู่การพัฒนาและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติรวมทั้งชุมชนท้องถิ่นที่เป็นฐานรากของทรัพยากรอันจะทำให้เกิดการเติบโตอย่างยั่งยืนและทั่วถึงด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปรีชาศรีเรืองฤทธิ์รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์กล่าวว่า มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ยึดปรัชญาการเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ซึ่งที่ผ่านมามหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ได้ลงพื้นที่ในจังหวัดเพชรบูรณ์และพิจิตรเพื่อนำองค์ความรู้ต่างๆที่มีอยู่ไปขับเคลื่อนให้ชุมชนท้องถิ่นสำหรับความร่วมมือที่ได้รับความอนุเคราะห์จากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยในครั้งนี้นับจากนี้ไปมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์จะนำองค์ความรู้ต่างๆของทั้งววหรือมหาวิทยาลัยร่วมกันลงไปขับเคลื่อนในเศรษฐกิจของชุมชนฐานรากรวมทั้งการสร้างผู้ประกอบการรายใหม่ซึ่งทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ได้ตั้งเป้าเอาไว้ในเรื่องของการแปลงรูปสินค้าทางการเกษตรพืชผักผลไม้และสมุนไพรต่างๆในจังหวัดเพชรบูรณ์และจังหวัดพิจิตรไม่ว่าจะเป็นมะขามหวานอะโวคาโด ขิง ซึ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าความร่วมมือในครั้งนี้จะก่อให้เกิดองค์ความรู้และงานวิจัยต่างๆร่วมกันต่อไปในอนาคต
อาจารย์ครับว่าในส่วนของการ ความร่วมมือกับทางสถาบันเนี่ยนะครับมีส่วนที่ทางราชภัฏของเราได้เข้าไปร่วมมือยังไงบ้างครับ
ในส่วนของของความร่วมมือกับสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีครั้งนี้นะครับ มันเป็น ความบรรจบกันระหว่างความความประสงค์ความเจตนาที่จะพัฒนา ผลผลิตทางการเกษตรพืชผลอัตลักษณ์ทางการเกษตรเนี่ย ไปแปรรูปสู่โดยใช้กระบวนการวิจัยแปรรูปแล้วก็ผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ อาจจะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารผลิตภัณฑ์ยาผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง ซึ่งความประสงค์เหล่านี้ มันเป็นช่องว่างระหว่างความพร้อมทางด้านเครื่องมืออุปกรณ์และเทคโนโลยีใหม่ๆซึ่งตัวเนี้ยเราได้รับการ ร่วมมือกับววสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เกิดความร่วมมือกันโดยทางววเองเนี่ยก็จะเป็นหน่วยที่สนับสนุนทางด้านอุปกรณ์เครื่องมือ ที่ใช้ในการวิจัยการสกัด เพื่อนำเป็นสารตั้งต้นไปสู่กระบวนการแปรรูปต่อไปนะครับเพราะฉะนั้น ซึ่งทางววเองกับมหาวิทยาลัยเองเนี่ยมีจุดร่วมอยู่อย่างหนึ่งก็คือเป็นการส่งเสริมความยั่งยืนความเจริญให้กับชุมชนท้องถิ่นเพราะฉะนั้นเราจะหยิบเอาพืชอัตลักษณ์ในท้องถิ่นมาเข้าสู่กระบวนการวิจัยนำสู่กระบวนการแปรรูปซึ่งจะเกิดประโยชน์ในแง่ของมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจยกระดับ มาตรฐานของพืชผลทางการเกษตรไปสู่สินค้าที่มีมูลค่าเพิ่มเนี่ยเป็นเป็นจุดร่วมกันระหว่างววกับมหาวิทยาลัยแต่เท่าที่ดูเพราะฉะนั้นเนี่ยเกิดความร่วมมือที่จะร่วมมือกันเป็นสารตั้งต้นในวันนี้ครับ
ครับพอมีตัวอย่างให้เห็นไหมว่าในส่วนของความร่วมมือที่จะเกิดขึ้นที่จะเห็นในเร็ววันนี้คืออะไรบ้างครับในเรื่องของผลผลิตทางการ
ครับเรากำหนดไว้สองพืชพืชอัตลักษณ์ขนาดนี้สองตัวหนึ่งก็คือมะขามหวานมะขาม มะขามมะขามเปรี้ยวด้วยมะขามหวานด้วยซึ่งการแปรรูปเนี่ยขนาดนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์จากมะขามเองยังไม่มีความชัดเจนและก็ไม่มี Impact ไม่มีผลกระทบ เท่าที่ควร เพราะฉะนั้นพืชตั้งต้นที่เราใช้ก็คือมะขามตัวที่หนึ่งนะครับสองก็คืออะโวคาโดซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่มาแรงในช่วงนี้ เราจะใช้กระบวนการวิจัยเข้าไปสกัดสารจากอะโวคาโดเพื่อแปรรูปไปสู่เครื่องสำอาง ปีแรกเนี่ยเราใช้พืชสองตัวนี้เป็นผลไม้สองตัวได้เป็นเป็นหลักก่อนในการ ใช้กระบวนการวิจัยไปสู่แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ เครื่องสำอางเป็นหลักครับในปีแรก
บทบาทของสถาบันนะครับในการที่เกิดความร่วมมือในครั้งนี้จะมีบทบาทในด้านไหนบ้างครับ
ค่ะเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยค่ะสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือว่าววเนี่ยค่ะเราก็ได้มีการทำงานร่วมกันกับมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์มาระยะหนึ่งแล้วนะคะวันนี้ที่ทำความร่วมมือเนี่ยจะอยู่ภายใต้โครงการยกระดับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะด้วย วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมซึ่งในการทำงานครั้งนี้ค่ะก็จะมาทำงานในพืชอัตลักษณ์ของจังหวัดนะคะก็จะเป็นตัวมะขามนะคะตัวอะโวคาโดแล้วก็ตัวขิงเพื่อที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มโดยการสกัดสารสำคัญออกมาจากพืชทั้งสามชนิดนี้แล้วก็มูลค่าเพิ่มจะเพิ่มขึ้นมากกว่าที่เราจะขายเป็นตัววัตถุดิบนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวมะขามนะคะที่ใช้สกัดเนี่ยจะใช้สกัดจากเมล็ดมะขามซึ่งซึ่งปกติก็ทิ้งอยู่แล้วแต่ว่าเรามีเทคโนโลยีในการที่จะมาสร้างมูลค่าเพิ่มนำสารสำคัญออกจากเมล็ดมะขามนะคะมาใช้ในผลิตภัณฑ์ในรูปแบบต่างๆค่ะ
ครับศักยภาพของสถาบันที่จะเข้ามาหนุนเสริมในในพื้นที่เนี่ยเรามีศักยภาพอย่างไรบ้างครับผม
สถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือว่าววค่ะเรามีขีดความสามารถในเรื่องของการนำเทคโนโลยีที่เป็นเทคโนโลยีพร้อมใช้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสกัดเรื่องของการพิสูจน์ฤทธิ์นะคะตรงนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการสกัดเนี่ยค่ะมี มีความน่าเชื่อถือได้ตามมาตรฐานสากลแต่นี้เป็นศักยภาพของววนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังมีนักวิจัยเชี่ยวชาญนะคะที่จะสามารถมาเป็นพี่เลี้ยงให้ในพื้นที่ได้เนื่องจากว่าววเนี่ยเป็นหน่วยงานส่วนกลางแล้วก็อยู่ภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษาเวลานี้เราทำงานร่วมกันกับมหาวิทยาลัยที่อยู่ในพื้นที่ยกตัวอย่างเช่นก็ของที่ราชภัฏเพชรบูรณ์เนี่ยค่ะที่เรามีการทำงานร่วมกันนะคะเริ่มตั้งแต่ที่เห็นว่า ราชภัฏเพชรบูรณ์เนี่ยมลพเพชรบูรณ์เนี่ยมีอาจารย์นะคะที่มีความสามารถนะคะแล้วก็ในครั้งนี้ค่ะเราจะมีการทำโครงการที่จะมอบตัวเครื่องสกัดให้กับราชภัฏเพชรบูรณ์เพื่อใช้เป็น shared service หรือเป็นพื้นที่ร่วมในการที่จะรับงานบริการนะคะจากเกษตรกรเนี่ยค่ะเอา พืชอัตลักษณ์พื้นที่มะขามอะโวคาโดและขิง นะคะมาใช้ในการสกัดสร้างมูลค่าเพิ่มนอกจากนั้นแล้วเนี่ยการยกระดับเนี่ยมองถึงต้นน้ำก็คือตัวการปลูกที่บอกว่าปลูกขิงแล้วจะต้องย้ายพื้นที่ไปเรื่อยๆเพราะว่าดินมีปัญหาตรงนี้นะคะ นักวิจัยเนี่ยค่ะก็จะมีการศึกษาเรื่องตัวดินเชื้อโรคที่อยู่ในดินนะคะแล้วก็ใช้ตัว ชีวภัณฑ์ซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในการที่จะฆ่าเชื้อโรคนะคะทำให้สามารถที่จะปลูกซ้ำในพื้นที่ได้ตรงนี้เป็นการใช้เทคโนโลยีเข้ามาจะได้ไม่มีการย้ายพื้นที่ไปเรื่อยๆในการปลูกขิงนะคะอันนี้เราทราบว่าเป็นจุดสำคัญ เทคโนโลยีเหล่านี้ค่ะเรามีพร้อมที่จะมาถ่ายทอดในพื้นที่อยู่แล้วค่ะ
ครับอยากให้สร้างความมั่นใจกับเกษตรกรหรือว่าคนในชุมชนในท้องถิ่นว่า แนวทางที่ราชภัฏกับววทำงานร่วมกันจะก่อเกิดประโยชน์กับชุมชนครับผม
ค่ะก็ในการทำงานร่วมกันนะคะเราเป็นเครือข่ายกันเวลานี้นะนอกจากงานที่เป็นโครงการยกระดับซึ่งโครงการนี้เราได้โครงการ จากงบประมาณจากเงินกู้นะคะที่สภาพัฒน์ได้จัดสรรให้ได้แปดจังหวัดจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นหนึ่งในแปดจังหวัดที่ววเสนอนะคะแล้วก็มาพัฒนาตรงนี้การทำงานร่วมกันเนี่ยจะเป็นลักษณะของการแชร์แลกเปลี่ยนข้อมูลกันแล้วก็นำเอานักวิจัยเชี่ยวชาญเนี่ยค่ะลงมาพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสกัด ซึ่งเราเห็นศักยภาพเป็นอย่างมากว่าในพื้นที่เนี่ยมีวัตถุดิบที่น่าสนใจหลายตัวแล้วก็ที่ผ่านมาเราก็ทำเป็นผลิตภัณฑ์มาระยะหนึ่งแล้วนะคะสำหรับผู้ประกอบการในพื้นที่การทำงานจะทำงานเป็น ในภาพของมหาวิทยาลัยนะคะสถาบันวิจัยนะคะ สภาหอการค้านะคะหรือสภาอุตสาหกรรมที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็หน่วยงานที่เป็นหน่วยงาน ปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยที่จะทำงานร่วมกันเป็นประสานกันเพื่อที่จะทำให้เกิดการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพราะนั้นเนี่ยในการทำงานจากความร่วมมือเนี่ยค่ะเราก็จะมีการมีแผนงานและติดตามการทำงานเพื่อทำให้ ที่ราชภัฏเนี่ยค่ะสามารถที่จะเป็นแหล่งที่จะสกัดสารหรือแปรรูปสินค้าทางเกษตรได้อย่างมีมาตรฐานและก็ปลอดภัยค่ะ
นายณรงค์บ่วงรักผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเพชรบูรณ์ในฐานะคณะอนุกรรมการและเลขานุการดำเนินการจัดประชุมคณะอนุกรรมการป้องกันและปราบปรามการตัดไม้ทำลายป่าระดับจังหวัดหรือคปป.จังหวัดเพชรบูรณ์ครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าโดยมีการรายงานผลการปฏิบัติงานประเด็นปัญหาอุปสรรคและแนวทางการแก้ไขปัญหาโดยมีตัวแทนหน่วยงานสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สี่สาขาพิษณุโลกและสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบเอ็ดจังหวัดพิษณุโลกเข้าร่วมประชุมณห้องประชุมภูทับเบิกชั้นห้าสารกลางจังหวัดเพชรบูรณ์อาคารหนึ่งโดยมีนายสมศักดิ์คณาคำปลัดจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในการประชุมที่ประชุมรับทราบผลการป้องกันและปราบปรามการตัดไม้ทำลายป่าระดับจังหวัดปีงบประมาณ สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ในพื้นที่อำเภอเขาค้อ พื้นที่กองทัพภาคที่สามขอใช้ประโยชน์สามารถตรวจยึดและจับกุมจำนวน สองร้อยห้าสิบสาม คดี เนื้อที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดสองหก ไร่ พื้นที่เขตป่าสงวนแห่งชาติและพรบป่าไม้ สองสี่แปดสี่ จำนวน ยี่สิบห้า คดี เนื้อที่ แปดร้อยสี่สิบเก้าจุดสี่ศูนย์ ไร่ส่วนที่อำเภอหล่มเก่าดำเนินการตามพรบป่าไม้ สองสี่แปดสี่ ในเขตจัดตั้งนิคมสงเคราะห์ชาวเขาจังหวัดเพชรบูรณ์เดิม และตามคำสั่งหัวหน้าคสชที่ สามสิบห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวน เจ็ดสิบสี่ คดี เนื้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดศูนย์หนึ่ง ไร่ และตรวจยึดตามพรบป่าไม้ สองสี่แปดสี่ และนอกเขตอำนาจคำสั่งหัวหน้าคสชที่ สามสิบห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวน สิบสาม คดี เนื้อที่ สี่สิบเอ็ดจุดหกสี่ ไร่ ในส่วนของการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีสถิติการพบจุดความร้อนในพื้นที่จำนวน สี่พันหกร้อยสามสิบสอง ครั้ง แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบการเกิดจุดความร้อน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ครั้ง ลดลงร้อยละ หกสิบเก้า สรุปผลการดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่อนผันให้หน่วยงานราชการยื่นคำขออนุญาตเข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ป่าไม้ กรณีมีการเข้าไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ป่าไม้ก่อนได้รับอนุญาต โดยมีหน่วยงานราชการที่ได้ยื่นคำขออนุญาตทำประโยชน์ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ตามมติครม.วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ คำขอ ส่งคำขอให้สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ สี่ สาขาพิษณุโลกจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด คำขอคงเหลือคำขอที่อยู่ในความรับผิดชอบสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเพชรบูรณ์จำนวน ห้าสิบสอง คำขอ ส่วนคำขอตามมติครม.วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน ห้าร้อยสิบห้า คำขอ ส่งคำขอให้สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ สี่ สาขาพิษณุโลกจำนวน ห้าร้อยสิบ คำขอ คงเหลือคำขอที่อยู่ในความรับผิดชอบสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเพชรบูรณ์จำนวน ห้า คำขอนอกจากนี้ที่ประชุมได้สรุปผลการร่วมลงพื้นที่กับผู้ตรวจการแผ่นดินเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเด็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย นายหน่อใจแซ่หลอ และประเด็นการแก้ไขปัญหาพื้นที่ที่ทหารส่งคืนกรมป่าไม้ท้องที่อำเภอเขาค้อ และเรื่องร้องทุกข์ความเดือดร้อนของหมู่บ้านทหารผ่านศึกอำเภอเขาค้อ รวมถึงที่ประชุมเห็นชอบให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีหนังสือสั่งการที่ชัดเจนในแนวทางการปฏิบัติขั้นตอนการดำเนินงานการบังคับคดีกรณีคดีถึงที่สุดแล้ว ที่วัดป่ากิติสารวนารามหมู่ที่ สิบสี่ บ้านโคกไทรงามตำบลชนแดนอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์พระครูธรรมธรกนกพันธ์สุวรรณโนเจ้าคณะตำบลชนแดนฝ่ายธรรมยุทธ์เจ้าอาวาสวัดป่ากิติสารวนารามได้มอบข้าวสารอาหารแห้งเครื่องอุปโภคบริโภคอาหารสดซึ่งได้จากการออกรับบิณฑบาตมอบให้กับชาวบ้านใกล้วัดและเด็กกำพร้ายากจนในท้องถิ่นพื้นที่อำเภอชนแดนและใกล้เคียงส่วนที่ชมรมบ้านดนตรีสี่นชนแดนเลขที่หนึ่งสองหกหมู่สี่ตำบลชนแดนอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นายสุภกิจตั้งเมืองทองประธานคณะกรรมการตรวจและติดตามการทำงานของตำรวจสถานีตำรวจภูธรชนแดนหรือกตตรสภ.ชนแดนพร้อมคณะนำข้าวสารอาหารแห้งและทุนการศึกษามอบให้กับเด็กกำพร้ายากจนในพื้นที่เทศบาลตำบลชนแดนและใกล้เคียงพร้อมทั้งกล่าวให้กำลังใจกับเด็กๆว่าคนเราไม่สามารถเลือกเกิดได้แต่สามารถเลือกปฏิบัติได้และรับปากสัญญากับเด็กๆว่าจะรับอุปถัมภ์เด็กกำพร้ายากจนทั้งหญิงและชายจำนวนกว่า สี่สิบสอง คนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับปู่ย่าตายายญาติพี่น้องในเบื้องต้นและจะนำอุปกรณ์การเรียนสระว่ายน้ำพลาสติกอุปกรณ์กีฬาลูกฟุตบอลลูกวอลเลย์บอลไม้แบดมินตันขนมปังและเครื่องใช้ส่วนตัวมอบให้กับเด็กกำพร้ายากจนต่อไปจนกว่าจะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้พร้อมกันนี้ดร.เด่นณรงค์ธรรมากำนันตำบลพุทธบาทพร้อมด้วยนางสาวอรไทยมาศวังแสงผู้ใหญ่บ้านหนองเล้าไก่หมู่ที่สิบห้าตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดนนำเด็กกำพร้าในหมู่บ้านจำนวนเจ็ดคนสมัครเข้าร่วมชมรมบ้านดนตรีเพื่อเข้าร่วมโครงการจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคเสื้อผ้าให้กับเด็กและครอบครัวต่อไปอีกทางหนึ่ง
ปฏิบัติการ หกหก แบรนด์ดัง ดีลปังทะลุโลก
กัปตัน แบรนด์แท้ถูกสุดใน Shopee ว้าวแจกโค้ดลดแรงส่งฟรีหกโค้ด
ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ถึง หก มิถุนายนนี้ ตัวจริงอันดับหนึ่งของนักช็อป
สนับสนุนข่าวโดย
ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ สิบหก สาขาทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์
Classy มีระดับ หรูหราสง่างาม smart อย่างมีสไตล์ Yamaha Grand Filano Hybrid